สวรรค์ล่ม รวบสองหนุ่มอิตาลี สองสาวไทย เปิดห้องเสพยาเสพติด ตั้งกล้องถ่ายคลิปสวิงกิ้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ตำรวจสภ.สตูล นำกำลังเจ้าหน้าที่ตม.สตูล บุกเข้าไปตรวจค้นรีสอร์ทย่านหาดปากปารา จังหวัดสตูล ซึ่งการเข้าไปขอตรวจค้นนั้น พบชาวต่างชาติเป็นชาวอิตาลีสองคน อยู่กับผู้หญิงชาวไทยอีกสองคน เบื้องต้นยังไม่ทราบชื่อทั้งสี่คน โดยทั้งสี่คนนี้กำลังนัวเนียกันอยู่บนที่นอน โดยรอบข้างมีการตั้งกล้องวิดีโอถ่ายตนเองกันอยู่ โดยถอดเสื้อผ้าออกหมด เจ้าหน้าที่ตม.สตูลจึงแสดงตัวขอตรวจค้น ซึ่งภายในห้องยังพบร่องรอยการเสพยาเสพติด โดยตรวจสอบบริเวณโต๊ะและพื้นของห้อง มียาเสพติดชนิดกัญชาและโคเคน กระจัดกระจาย ทั้งนี้จึงได้ควบคุมทั้งสี่คน และของกลางที่เก็บมาได้ นำส่งไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี จากการตรวจสอบพบว่าชายสองคนที่เป็นชาวต่างชาตินั้น เป็นชาวอิตาลี และหนังสือเดินทางก็หมดอายุแล้ว สำหรับข้อกล่าวหาเบื้องต้น มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพ ส่วนในเรื่องการถ่ายวิดีโอลามก ทางเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่า ถ่ายแล้วนำไปแชร์ลงโซเชียล หรือนำไปจำหน่ายเป็นวิดีโอลามกหรือไม่ และดูว่าการถ่ายคลิปวิดีโอนี้มีจุดหมายอย่างไร